สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูยะจะให้เด็กมาสังเกตพยัญชนะที่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปมาให้เด็กๆได้ร่วมกันทำด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะลูก ถ้าใครพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ สองครั้งค่ะ สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง เก่งมากเลยค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้ว ไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในวันนี้กันเลยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ พยัญชนะที่เหมือนกันมีกี่ตัวคะลูก หนึ่งตัวหรือสองตัวเอ่ย พยัญชนะที่เหมือนกันจะต้องมีสองตัวใช่ไหมคะ ให้เด็กๆบอกพยัญชนะที่เหมือนกันมานะคะ ซึ่งจะต้องบอกสองตัวว่าตัวอะไรที่เหมือนกันนะคะ แล้วคุณครูยะจะทำเครื่องหมายกากบาทไว้ให้เด็กๆนะคะ ได้ดูนะคะ ถ้าเกิดใครรู้ว่าพยัญชนะที่เหมือนกันเป็นตัวไหนเด็กๆจ๋าใช้นิ้ววิเศษของเราค่ะ นิ้ววิเศษของเรามี กี่นิ้วคะ มีสองนิ้วนะคะ ซึ่งเป็นข้างละหนึ่งนิ้ว ข้างซ้าย ข้างซ้ายก็หนึ่งนิ้ว ข้างขวาก็หนึ่งนิ้ว เท่ากับมีสองนิ้วนะคะ เด็กๆจ๋า นิ้ววิเศษของเราชื่อนิ้วอะไรจำได้ไหมเอ่ย ชื่อว่านิ้วชี้ใช่ไหมคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ของเด็กๆนะคะ จิ้มลงไปที่พยัญชนะที่เหมือนกันทั้งสองตัวนะคะ แล้วมาดูเฉลยของคุณครูว่าจะตรงกับคำตอบของเด็กๆหรือเปล่านะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆจะต้องตอบให้เสียงดัง ชี้ให้ถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ดาวจะมาให้รางวัลกับเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูย้ำมีดาวให้นะ มาดูซิว่าเด็กๆจะได้รางวัลจากดวงดาวเยอะหรือเปล่านะคะ พร้อมไหมเอ่ย พร้อมแล้วเรามาดูพยัญชนะในข้อแรกกันเลยค่ะ ในข้อแรกเด็กๆเห็นพยัญชนะอะไรบ้างคะ มีตัวอะไรเอ่ย พยัญชนะในข้อนี้จะมีผอผึ้งและฝอฝาใช่ไหมคะ ระหว่างผอผึ้งและฝอฝาพยัญชนะที่เหมือนกันมีสองตัวชื่อว่าตัวอะไรคะลูก ผอผึ้งหรือฝอฝาเอ่ย ตัวอะไรคะ ชื่อว่า ใครบอกว่าฝอฝา ใช่ไหมคะ ตัวนี้เหมือนกับตัวนี้ไหมคะ เหมือนไหมเอ่ย ไม่เหมือน อ่า ลองเอานิ้ววิเศษของเด็กๆจิ้มลงไปสิคะ พยัญชนะที่เหมือนกันมีสองตัวชื่อว่าตัวอะไรคะลูก ชื่อว่า มาดูคำตอบกันเลยนะคะ ชื่อว่า อะไรคะลูก ผอผึ้งนั่นเองค่ะ ในข้อนี้ใครตอบถูกยกมือให้ดูหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ มาดูซิว่าเด็กๆได้ดาวไปทั้งหมดกี่ดวง นับดวงดาวด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้ดาวไปทั้งหมดกี่ดวงคะ สามดวงนะคะ อ่า ใครตอบก็ รับดวงดาวของเด็กๆไปเลยนะคะ ถ้าเด็กๆตอบเก่งเสียงดังกว่านี้ พี่ดาวจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพยัญชนะที่เหมือนกันในข้อต่อไปเลยค่ะ พยัญชนะในข้อนี้ที่เหมือนกันมีสองตัว ชื่อว่าตัวอะไรคะลูก ชื่อว่า ทอธงหรือทอฐานคะที่เหมือนกันมีสองตัวค่ะ ใช้นิ้ววิเศษของเด็กๆจิ้มพยัญชนะที่เหมือนกันลงไปทั้งสองตัวเลยนะคะ พร้อมดูคำตอบของคุณครูไหมเอ่ย พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว พยัญชนะที่เหมือนกันในข้อนี้คือ ตัวอะไรคะลูกบอกชื่อดังๆเลยค่ะ ชื่อว่า ทอธงใช่ไหมคะ ถูกไหมคะลูก ใครตอบถูกยกมือให้คุณครูยะดูหน่อยจ้า เยี่ยมมากเลยค่ะ ข้อนี้พี่ดาวให้รางวัลทั้งหมดกี่ดวงเอ่ย นับดังๆเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พี่ดาวให้รางวัลกับเด็กๆไปทั้งหมด สี่ดวงนั่นเองค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ พยัญชนะในข้อต่อมาค่ะ พยัญชนะที่เหมือนกัน ชื่อว่าตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะลูก พยัญพยัญชนะในข้อนี้จะมีลอจุลาและพอพานใช่ไหมคะ เด็กๆจ๋า ลอจุลาหรือพอพานเอ่ยที่เหมือนกันมีสองตัว ชื่อว่าตัวอะไรคะลูก ใช่ตัวนี้เหมือนกับตัวนี้ไหมคะ ตัวนี้ชื่อตัวอะไรคะ จำได้ไหมคะลูก ชื่อว่า พอพาน ส่วนพยัญชนะตัวนี้คือ ลอจุลา พยัญชนะทั้งสองตัวนี้เหมือนกันไหมเอ่ย เหมือนไหมคะ ใครบอกว่าเหมือนยกมือขึ้นค่ะ ใครบอกว่าไม่เหมือนยกมือขึ้นค่ะ เอานิ้ววิเศษของเราจิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วมาดูคำตอบกันนะคะ ว่าพยัญชนะที่เด็กๆตอบจะตรงกับคำตอบของคุณครูหรือเปล่า พร้อมนะคะ พยัญชนะที่เหมือนกันในข้อนี้ชื่อว่าตัวอะไรคะลูก ลอจุลาค่ะ ข้อนี้ใครถูกบ้างเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณครูยักษ์ก็มีดาวในข้อนี้มาให้ เหมือนเดิม เด็กๆลองนับเองนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ดวง ข้อต่อมาจ้า พยัญชนะที่เด็กๆเห็นต่อไปนี้มีชื่อว่าตัวอะไรบ้าง จำได้ไหมคะลูก พยัญชนะในข้อนี้มีชื่อว่าตัวอะไรคะ ตัวนี้ ออ่าง ส่วนตัวนี้คือ ใช่ออ่างไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วชื่อตัวอะไรคะลูก วอแหวน พยัญชนะอีกตัวหนึ่งจะเป็นออ่างหรือวอแหวนคะลูกตัวนี้ วอแหวนใช่ไหมคะ เด็กๆลองสังเกตดูซิว่าพยัญชนะในข้อนี้ออ่างหรือวอแหวนที่เหมือนกันมีสองตัวคะ ถ้าใครทราบแล้วเอานิ้ววิเศษของเราจิ้มลงไปที่พยัญชนะที่เหมือนกันทั้งสองตัวเลยค่ะ พร้อมคำตอบไหมคะ ถ้าใครพร้อมดูคำตอบแล้ว นับพร้อมกันสิคะ หนึ่ง สอง สาม แอน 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 พยัญชนะที่เหมือนกันทั้งสองตัวชื่อว่าตัวอะไรคะลูก วอแหวนใช่ไหมคะ เราก็ทำเครื่องหมายกากบาทวอแหวนทั้งสองตัวไว้เลยนะคะ ข้อนี้ใครตอบถูกบ้าง ยกมือให้คุณครูยะดูหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณครูยะก็มีดาวมาให้กับเด็กๆเช่นเคยค่ะ เด็กๆนับดาวดูนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ดวง เด็กๆนับเก่งแล้วนับเองนะคะ หมดหรือยัง โห ได้หลายดวงเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ พยัญชนะในข้อต่อมามีตัวอะไรบ้างเอ่ย พยัญชนะตัวนี้ชื่อว่า ดังๆเลยค่ะ หอหีบ ตัวต่อมาคือ หอหีบ ตามด้วย ใช่หอหีบไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วชื่อตัวอะไรคะลูก ตอบดังๆจ้า เดี๋ยวไม่ได้ดวงดาวนะคะ ชื่อว่า ทอทหาร อ่า ทีนี้เด็กๆมาดูกันนะคะ ระหว่างทอทหารและหอหีบ พยัญชนะที่เหมือนกัน สองตัวในข้อนี้ชื่อว่าอะไรคะ ทอทหารหรือหอหีบเอ่ย ดังๆเลยจ้า ถ้าเด็กๆตอบเบา คุณครูยะไม่ให้ดวงดาวนะ ชื่อว่าอะไรคะลูก เอานิ้ววิเศษจิ้มลงไปด้วยค่ะ พยัญชนะที่เหมือนกันในข้อนี้ก็คือ หอหีบนั่นเองค่ะ ข้อนี้มีใครตอบถูกไหมคะลูก ตอบถูกทุกคนเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ พี่ดาวก็มาให้รางวัลกับเด็กๆเช่นเคยค่ะ ได้หลายดวงเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆตอบเก่งนั่นเองค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ พยัญชนะในข้อต่อมา เอ๊ะ ตัวอะไรนะ เขียนคล้ายกันชื่อไม่เหมือนกันแน่นอนเลยค่ะ ตัวที่อยู่ข้างหน้านี้ชื่อว่า อะไรคะลูก ไม่มีหยัก มีหัวห้อยอยู่ข้างล่าง ชื่อว่าอะไรคะ ดอชฎา ดอชฎา อ่ะ ตัวต่อมา มีหยักอยู่ข้างล่างสองหยัก ชื่อตัวอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ ชื่อว่า ตอปะตักใช่ไหมคะ แล้วตัวสุดท้ายนี้ ดอชฎา หรือตอปะตักคะลูก พยัญชนะตัวนี้ชื่อว่า ดอชฎาค่ะ เด็กๆลองสังเกตและบอกชื่อพยัญชนะที่เหมือนกันในข้อนี้มาสิคะ ว่าชื่อตัวอะไรกัน ชื่ออะไรคะลูก เอานิ้วชี้จิ้มลงไปที่พยัญชนะทั้งสองตัวด้วยค่ะ ชื่อตัวอะไรกันคะ ชื่อว่า ดอชฎานั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้าง เยี่ยมมากเลยนะคะ เราก็ทำเครื่องหมายกากบาทดอชฎาทั้งสองตัวไว้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูยักษ์ก็มีดาวหลายดวงมาให้กับเด็กเช่นเคยนะคะ พยัญชนะในข้อต่อมา ตัวแรกชื่อตัวอะไรคะลูก นอหนู ตามด้วย ใช่นอหนูไหมคะ พยัญชนะตัวนี้หัวม้วนมาข้างหน้า ชื่อตัวอะไรคะลูก มอม้า ตัวสุดท้ายก็คือ นอหนูหรือมอม้าเอ่ย ชื่อว่า นอหนูใช่ไหมคะ ระหว่างมอม้าและนอหนู พยัญชนะที่เหมือนกันมีสองตัวชื่อว่าตัวอะไรคะ ใช้นิ้วของเราจิ้มลงไปที่คำตอบที่ถูกต้องที่เหมือนกันมีสองตัวนะคะ ชื่อว่าอะไรคะเด็กๆคะ ดังๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูยาไม่ให้ดาวนะ ใครอยากได้ดาวต้องตอบให้ถูก และเสียงดังด้วยจ้า พยัญชนะที่เหมือนกันในข้อนี้ชื่อว่า อะไรคะลูก นอหนูนั่นเองค่ะ กากบาทนอหนูทั้งสองตัวเลยนะคะ ข้อนี้ใครตอบถูกก็รับดาวไปเป็นรางวัลได้เลยค่ะ หมดหรือยังนะดาวสำหรับเด็กๆหมดหรือยังคะพอหรือยัง ยังหรอ เด็กๆตอบเก่งคุณครูยักษ์ก็ต้องให้ห้าดาวเลยค่ะสำหรับข้อนี้นะคะเยี่ยมมากเลยค่ะเอาไปห้าดาวเลยค่ะ พยัญชนะในข้อต่อมาชื่อว่าอะไรคะ ตัวนี้ ชื่อว่า จอจานหรือทอฐานเอ่ย ชื่อว่า ทอฐานใช่ไหมคะตัวต่อมาก็คือ ทอฐานนะคะตามด้วย อะไรคะลูก จอจานพยัญชนะที่เหมือนกันในข้อนี้มีสองตัวชื่อว่าอะไรคะ ทอฐานหรือจอจานนะคะ มีสองตัวจ้ะ ชื่อว่าอะไรเอ่ยใครทราบขอเสียงตอบดังๆเลยค่ะชื่อว่าตัวอะไรคะลูก จอจานหรือทอฐานคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพยัญชนะที่เหมือนกันทั้งสองตัวชื่อว่า ทอฐานค่ะใครตอบถูกบ้างยกมือให้ดูหน่อยจ้ะ เก่งมากเลยนะคะเราก็ทำเครื่องหมายกากบาทไว้เลยค่ะ ใครตอบถูกก็รับรางวัลดวงดาวไปเลยค่ะ ลองนับกันเองนะคะว่าเด็กๆได้กี่ดวงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้เด็กๆเก็บดวงดาวได้ทั้งหมดกี่ดวงนับกันได้ไหมคะ ใครตอบถูกทุกข้อเลยยกมือให้คุณครูยะดูหน่อยค่ะ จริงหรือเปล่าคะ ได้ดวงดาวเยอะเลยเหรอใครได้ทั้งหมดสิบดวงเลย ยกมือให้ดูหน่อยใครได้หนึ่งดวง ใครได้สามดวง ใครได้ห้าดวง เยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดในวันนี้กันนะคะอยู่ในชีตใบงานของวันที่ห้า เดือนตุลาคมค่ะ คำสั่งในชีตใบงานนี้นะคะให้นักเรียนทำเครื่องหมายอะไรคะลูก เครื่องหมายกากบาทพยัญชนะที่เหมือนกัน พยัญชนะที่เหมือนกันมีกี่ตัวคะที่เราได้เรียนในคลิปไป มีทั้งหมด สองตัวใช่ไหมคะเด็กๆก็ทำเครื่องหมายกากบาทพยัญชนะที่เหมือนกันมานะคะมาลองดูนะคะว่าเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วเด็กๆจะสามารถ ทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองได้หรือเปล่านะคะเด็กๆทำได้อยู่แล้วเด็กๆเก่งนะคะถ้าใครทำได้นะคะ ทำด้วยตัวเองเลย แล้วเอามาส่งคุณครู คุณครูยะจะมีดวงดาว ที่ชีตใบงานให้กับเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูยะฝากให้เด็ก ทำเองนะ และวันนี้นะคะ คุณครูยะก็ฝากแบบฝึกหัดทิ้งท้ายไว้ให้เด็กได้ทำนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ และอย่าลืมอ่านทบทวนพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวกันด้วยนะคะ เพราะเราใกล้จะสอบกันแล้วนะคะ อ่า อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูยะขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ